Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
Let's go right into the scriptures for today.
วันนี้ให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์ด้วยกันเลยนะครับ
I want to read to you from Ephesians chapter four, twenty-three to twenty-four.
ผมอยากจะอ่านให้คุณฟังจากเอเฟซัสนะครับ บทที่สี่ ข้อยี่สิบสาม ถึงข้อยี่สิบสี่
It says, and be renewed in the spirit of your mind, that you put on the new man, which was created according to God in true righteousness and holiness.
และจงให้วิญญาณจิตของท่านเปลี่ยนใหม่ และให้ท่านสวมสภาพใหม่ ซึ่งทรงสร้างขึ้นใหม่ตามแบบอย่างของพระเจ้าในความชอบธรรมและในความบริสุทธิ์ที่แท้จริง
You know, it's very important scripture here.
ตรงนี้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่สำคัญมากเลยนะ ครับ
You know, when you believed in Jesus Christ,
เพราะเมื่อคุณเองได้เชื่อในพระเยซูคริสต์
you know, your spirit, your spirit that you don't see got born again.
คือส่วนที่เป็นวิญญาณของคุณซึ่งคุณมองไม่เห็นเนี่ย คือส่วนที่ได้รับการบังเกิดใหม่
That's the real you.
นั่นก็คือตัวตนจริงๆของ คุณ
That's the part of you that will live forever.
นั่นก็คือส่วนของคุณที่เรียกว่าจะต้องมีชีวิตตลอดไปชั่วนิรันดร์
And that part of you
และส่วนที่เป็นตัวตนของคุณตรงนี้
um, was spiritually dead, which means disconnected from God.
คือก่อนหน้าที่จะรู้จักพระเยซูคริสต์ส่วนตรงนี้เนี่ยมันมีความตายเกิดขึ้นเพราะวิญญาณของคุณถูกตัดขาดจาก พระเจ้า
And you had the Adamic spiritual nature in you.
แล้วคุณเองก็มีวิญญาณที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากอาดัมซึ่งอยู่ภายในตัว คุณ
But when you believed in Jesus Christ,
แต่เมื่อคุณมาเชื่อในพระเยซูคริสต์ นะครับ
you became new in your spirit.
คุณก็เป็นคนใหม่เกิดขึ้นจากในส่วนที่เป็น วิญญาณ
And that's what we call the new birth.
อันนี้แหละคือสิ่งที่เราเรียกว่าการบังเกิดใหม่
And powerful things happen in your spirit.
แล้วมันก็มีสิ่งที่มีพลังได้เกิดขึ้นในวิญญาณของ คุณ
Now notice first in verse twenty-four it says,
ให้เราดูนะครับในข้อยี่สิบสี่นั้นได้บอกว่า
that it talks about a new man.
ได้พูดถึงมนุษย์ตัวใหม่
It's talking about your born-again spirit.
ก็คือวิญญาณซึ่งบังเกิดใหม่ของคุณ
What does your born-again spirit look like?
ว่าวิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้วของคุณเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไง
It says, created according to God in true righteousness and holiness.
ซึ่งทรงสร้างขึ้นใหม่ตามแบบอย่างของพระเจ้าในความชอบธรรมและในความบริสุทธิ์ที่แท้จริง
You know, your born-again spirit is so new
วิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้วของคุณเนี่ยใหม่มากจริงๆนะครับ
that the scripture says your born-again spirit is righteous and holy.
พระคัมภีร์ตรงนี้จึงบอกให้เรารู้ว่าวิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้วของคุณเป็นไปตามแบบอย่างของพระเจ้าในความชอบธรรมและในความบริสุทธิ์ที่แท้จริง
That's what your born-again spirit looks like.
คือตรงนี้นะครับคือหน้าตาหรือว่าสิ่งที่วิญญาณใหม่ของคุณเป็น
Filled with the righteousness of God,
คือเต็มล้นไปด้วยความชอบธรรมของพระเจ้า
filled with the holiness of God.
เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ของพระเจ้า
No curse,
ไม่มีคำสาปแช่ง
no sickness,
ไม่มีความเจ็บป่วย
no fear,
ไม่มีความกลัว
n- Nothing that is evil
ไม่มีอะไรที่เรียกว่าชั่วร้ายเลย
is in your born again spirit anymore.
ที่อยู่ในวิญญาณซึ่งบังเกิดใหม่แล้วของคุณ
Right? Whether you believe it or not, know it or not, that's your reality if you are born again.
ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่หรือว่าคุณจะเชื่อตามนี้หรือไม่ก็ตามนะครับนี่คือวิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้วของคุณ จริงๆ
And I like it. The scripture here says, new man.
และผมชอบจังเลยนะครับตรงนี้พระคัมภีร์ใช้คำว่ามนุษย์ใหม่
You know, God did not repair your spirit.
คือพระเจ้าเองไม่ได้มาซ่อมแซมวิญญาณของ คุณ
He made your spirit brand new.
แต่พระองค์ทำให้วิญญาณของคุณเป็นวิญญาณที่ใหม่ขึ้นมา
And you know, the power is within you now then.
คือตอนนี้เนี่ยพลังทั้งหมดก็อยู่ภายในคุณอยู่แล้ว
Any change, any transformation, any victory you're going to see in your life
การเปลี่ยนแปลงการแปลงโฉมหรือชัยชนะใดก็ตามนะครับที่คุณจะได้เห็นในชีวิตของคุณ
will come from your born-again spirit.
ก็จะออกมาจากวิญญาณซึ่งบังเกิดใหม่แล้วของคุณ
That's why in Christianity we say transformation from inside out.
นี่คือเหตุผลว่าในการเป็น Christian เราบอกว่ามันเป็นพลังของการเปลี่ยนแปลงจากภายในออกสู่ภายนอก
But isn't it true
แต่ว่ามันจริงหรือเปล่า
that not many Christians are experiencing this transformation?
ที่ Christian จำนวนน้อยมากซึ่งได้รับประสบการณ์กับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้
Of course they're born again.
คือแน่นอนแหละนะครับในวิญญาณเขาก็บังเกิด ใหม่แล้ว
Of course they're righteous and holy in their spirit.
และในวิญญาณของเขาก็เต็มไปด้วยความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ของ พระเจ้า
Of course, in their spirit, they're redeemed from the curse.
และในวิญญาณของเขาเองเขาก็ได้รับการปลดปล่อยจากทุกคำสาปแช่ง แล้ว
Of course, they have the freedom of Christ on the inside of them.
และเขาเองก็มีอิสรภาพของพระคริสต์ซึ่งอยู่ภายในเขา
But it's not affecting their lives.
แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่มีผลกระทบกับชีวิตภายนอก
Or it's not affecting our lives as much as it should.
หรือว่าไม่ได้มีผลกระทบกับชีวิตของเราภายนอกอย่างที่มันควรจะเป็น
So what's the problem?
และปัญหาที่เกิดขึ้นคือ อะไร
In, the, in verse twenty-three is the answer.
ในข้อที่ยี่สิบสามเนี่ยเป็นคำตอบนะครับ
It says, and be renewed in the spirit of your mind.
และจงให้วิญญาณจิตของท่านเปลี่ยนใหม่
You know, this is the answer right here.
ตรงนี้แหละเป็นคำตอบเลยนะ ครับ
And all these great things that has happened in our spirits,
คือสิ่งดีๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวิญญาณของเรา
these truths must now cause our thinking to change.
ตอนนี้ความจริงตรงนี้มันควรจะมีผลกระทบกับการเปลี่ยนความคิดของเราด้วย
We don't realize how much our mind plays a role, uh, in allowing the spirit to affect our lives.
บางครั้งเราเองไม่รู้หรอกนะครับว่าในส่วนที่เป็นความคิดของเราเนี่ยมันมีผลกระทบอย่างมากมายที่จะทำให้สิ่งซึ่งอยู่ในวิญญาณเนี่ยส่งผลออกมาสู่ชีวิตภายนอก
You know, renewing our mind as Christians
การที่เรามาเป็น Christian เนี่ยเราก็ควรจะต้องปรับเปลี่ยนความคิดของเราเนี่ยให้เข้าใจความจริงตรงนี้ด้วย
is the most important <laughs> project in our Christian life.
เพราะถือว่าเป็นการที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับการดำเนินชีวิต Christian ของ เรา
You know, when we renew our mind with the truth about who we are, uh, when we got born again,
คือเมื่อเราเนี่ยเอาความจริงเกี่ยวกับว่าตอนนี้เราบังเกิดใหม่แล้ว แล้วก็เราเป็นใครในพระคริสต์เนี่ยมาเปลี่ยนความคิดของเราทุกๆวัน
It is like the, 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 the valve that opens and, and, and water flows through the pipe.
มันก็จะเปรียบเปรียบเสมือนเป็นวาล์วน้ำนะครับ เมื่อเราไปเปิดตรงวาล์วน้ำเนี่ยน้ำทั้งหมดมันก็สามารถจะไหลผ่านท่อน้ำออกมาได้
The life that is in your spirit can now flow out.
ดังนั้นชีวิตซึ่งอยู่ในวิญญาณของคุณตอนนี้ก็สามารถจะทำงานไหลผ่านออกมาสู่ภายนอก ได้
When our mind is renewed by the truth.
เมื่อความคิดของเราหรือจิตใจของเราเนี่ยเปลี่ยนใหม่ด้วยความจริงที่มาจากถ้อยคำคุณลองคิดดูนะครับ
You know, think about this. Why, why do we have to study the Word of God?
ทำไมเราต้องมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าด้วย
Why do we have to listen to teaching of the Word of God?
ทำไมเราต้องฟังการสอนที่มาจากถ้อยคำด้วย
Why do we have to go to Bible school?
ทำไมเราต้องไปเรียนในโรงเรียนพระคัมภีร์ด้วย
Why do we have to grow spiritually?
ทำไมเราจะต้องมีความเข้าใจหรือเติบโตมากขึ้นกับชีวิตทางฝ่ายวิญญาณด้วย
You know what the main goal is?
คุณดูไหมครับว่าเป้าหมายหลักๆเลยคืออะไร
It's to renew our mind.
ก็คือเพื่อเราจะเปลี่ยนความคิดและจิตใจของเราใหม่ ไง
It's not just to say that we have completed and got some certificate.
ไม่ได้บอกว่าเอ้ยเราไปเรียนมาจบละเพื่อเราอยากจะมีใบประกาศมาติดเอาไว้
It is not just to tell people how many scriptures we know
หรือไม่ใช่เป็นการที่อยากจะบอกให้คนอื่นรู้ว่าเอ้ยฉันเนี่ยจำข้อพระคัมภีร์ได้มากแค่ ไหน
or how many <laughs> points we have written down in our notes.
หรือว่าเวลาเราไปเรียนมาเนี่ยโหเราจดบันทึกได้หลายหัวข้อเลย
All those things are just processes that leads us to one goal.
คือสิ่งเหล่านั้นมันก็เป็นแค่กระบวนการอย่างหนึ่งเพื่อจะนำเราไปถึงเป้าหมาย
The ultimate goal of studying the scriptures, the ultimate goal of spiritual growth,
เพราะเป้าหมายท้ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับการศึกษาพระคัมภีร์หรือการที่เราจะเติบโตมากขึ้นในชีวิตทางฝ่าย วิญญาณ
is so that we can have a renewed mind.
เพื่อที่เราเองจะสามารถเปลี่ยนความคิดของเราให้ตรงกับถ้อยคำได้
What is a renewed mind?
อะไรคือความคิดจิตใจที่เปลี่ยนใหม่ แล้ว
A renewed mind
ความคิดที่เปลี่ยนใหม่แล้ว
is a mind that is agree, in agreement with a born-again spirit.
ก็คือความคิดที่เห็นด้วยกับความเป็นจริงทางฝ่ายวิญญาณที่เกิดขึ้น แล้ว
You know, your mind needs to cooperate with your born-again spirit.
เพราะว่าความคิดของคุณจำเป็นจะต้องให้ความร่วมมือกับวิญญาณซึ่งบังเกิดใหม่แล้วด้วย
Like Jesus said,
เหมือนพระเยซูได้ พูดเอาไว้
those who believe in me,
ว่าผู้ที่เชื่อในเรา
out of his belly will flow rivers of living water.
ก็จะมีแม่น้ำที่ไหลพุ่งออกมาจากภายในส่วนลึกที่สุดของ เขา
He's talking about that born-again spirit.
คือพระองค์กำลังพูดถึงวิญญาณที่บังเกิดใหม่ แล้ว
And when our mind is renewed,
เมื่อความคิดจิตใจของเราเปลี่ยนใหม่ แล้ว
see, it is in agreement with the born-again spirit.
ก็จะเป็นความคิดจิตใจที่เห็นตรงกันกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้วใน วิญญาณ
And I'm telling you, in your Christian life,
และผมอยากจะบอกคุณนะคะว่าในชีวิต Christian ของคุณ
when your mind and your born-again spirit is in agreement,
เมื่อความคิดจิตใจของคุณและส่วนที่เป็นวิญญาณเนี่ยเห็นพ้องต้องกันเสมอ
no Nothing can stop your victory.
ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งชัยชนะของคุณได้เลย
Nothing can stop your healing.
ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งการหายโรคของคุณได้ เลย
You see, most Christians think
แต่ Christian ส่วนมากคิด ว่า
that if they need victory, it'll come from outside.
ถ้าเขาต้องการชัยชนะชัยชนะก็จะเกิดขึ้นจาก ภายนอก
If you need healing or peace, it'll come from outside.
หรือถ้าเกิดว่าคุณต้องการการหายโรคหรือสันติสุขสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็ต้องมาจากภายนอก
Most Christians don't have this foundational understanding
Christian ส่วนมากไม่ได้มีความเข้าใจที่เป็นพื้นฐานจริงๆ
that, that God's work is done in your spirit.
ว่าถ้อยคำของพระเจ้าที่บอกไว้ทุกอย่างคือมันสำเร็จแล้วและส่วนนั้นมันอยู่ในวิญญาณ
The power is in you.
พลังนั้นก็อยู่ในตัว คุณ
You know, some of you may have heard this many times,
บางคนอาจจะเคยได้ยินแบบนี้มาบ่อยแล้วนะครับ
but we forget this too easily.
แต่เราก็เป็นคนที่ขี้ลืมใช่ไหม ครับ
You know, you don't look for peace on the outside.
คุณอย่าไปมองหาสันติสุขจากภายนอก สิ
If you, if you look at the, the fruit of the Spirit in the Bible,
ถ้าคุณมองดูผลของพระวิญญาณที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์
it includes peace.
คุณก็จะเห็นว่ามีสันติสุขอยู่ ด้วย
It includes joy.
มีความชื่นชมยินดี ด้วย
It includes supernatural love.
มีความรักที่เหนือธรรมชาติ ด้วย
It includes self-control.
มีการรู้จักบังคับตนเองด้วย
See, that's the description of your spirit.
นั่นก็คือการอธิบายให้เห็นว่าวิญญาณของคุณนั้นมีอะไรอยู่ บ้าง
And that's why every single day
ดังนั้นทุกๆวันนะครับ
we need to hear the Word of God
เราจำเป็นต้องฟังถ้อยคำของ พระเจ้า
so that our mind can be in tune with our spirit.
เพื่อความคิดของเราจะได้ปรับให้ตรงกันกับความจริงใน วิญญาณ
And like I said before, when your mind and your spirit is moving in the right direction,
และอย่างที่ผมพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าถ้าความคิดจิตใจของคุณกับสิ่งที่อยู่ในวิญญาณเนี่ยมันไปด้วยกันในทิศทางที่ถูก ต้อง
your life will move in the right direction.
ชีวิตของคุณภายนอกมันก็จะไปในทิศทางที่ถูกต้องเหมือน กัน
You know, there'll be a change, there'll be transformation you will see in your life.
มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะเห็นเกิดขึ้นในชีวิตภายนอกด้วย
So I want to encourage you today.
วันนี้ผมอยากจะหนุนใจคุณนะครับ
Take time to do this most important thing in your life.
คุณเองต้องหาเวลานะที่จะทำในสิ่งที่มันสำคัญสำหรับชีวิตคุณ น่ะ
Is to renew your mind.
คือการเปลี่ยนความคิดของคุณทุก วัน
Tune your thoughts, tune your mind to the Word of God.
คุณต้องปรับความคิดจิตใจของคุณเนี่ยให้ตรงกันกับถ้อยคำพระเจ้าเสมอ
Practice thinking thoughts that is in agreement with the Word of God.
ให้คุณฝึกอะที่จะคิดตามถ้อยคำความจริงตรงเนี้ยทุกๆวัน
Learn to reject thoughts that does not line up with the Word of God.
แล้วเรียนรู้ที่จะปฏิเสธไม่ยอมรับความคิดที่ขัดแย้งกับความเป็นจริงในถ้อยคำ
You know, one of the most powerful things we have in our life
สิ่งที่มีพลังที่สุดที่เรามีในชีวิตของเราอย่างหนึ่งนะครับ
is the power to say yes or no.
ก็คือเราจริงๆแล้วมีอำนาจที่จะบอกว่าอะไรได้อะไรไม่ได้ นะครับ
And we can practice that authority even in our thought life.
แล้วเราเองก็สามารถจะฝึกใช้สิทธิอำนาจตรงนี้ได้ในความคิดของเราด้วย
Right? We say no to those thoughts that does not line up with who we are in the spirit.
เราต้องบอกว่าไม่ต่อความคิดที่พูดกับเราซึ่งไม่ตรงกันกับความเป็นจริงใน วิญญาณ
And we always say uh, yes to the thoughts that comes from the Word of God.
และเราเองก็จำเป็นต้องตอบรับเห็นด้วยกับความคิดซึ่งมาจากความจริงและตรงกับถ้อยคำของ พระเจ้า
You know, all you have to do
สิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ย
is renew your mind.
แค่คุณเอาความจริงเปลี่ยนความคิดทุกวัน
And when you do this,
และเมื่อคุณทำแบบนี้
you will look around and say, wow, my life has changed. I've come so far.
พอคุณมองไปอีกทีหนึ่งคุณก็บอกโอ้โหชีวิตของฉันเนี่ยมาไกลขนาดนี้แล้วเนาะมันมีหลายอย่างที่เปลี่ยนไป จริง
You know, things that you thought was not possible,
ๆสิ่งที่คุณเคยคิดมาก่อนว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เลย
you didn't even know when you overcame.
คุณก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอ้าอยู่ๆคุณเนี่ยมีชัยชนะในเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
You didn't even realize
คุณไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเอ้ยทำไมวันนี้ชีวิตคุณก้าวมาได้ไกลขนาดนี้เลย
how, how you have come this far. You know, I know some people,
ผมก็รู้จักบางคน
just by renewing their mind,
กับการแค่เขาเนี่ยเปลี่ยนความคิดให้ถูกต้องทุกวันน่ะ
even their bodies become healthy.
คืออยู่ๆร่างกายของเขาก็แข็งแรงขึ้นไง
I'm not saying this to be funny,
ผมไม่ได้พูดตรงนี้เพื่อจะมาล้อเล่นนะ
but many people, just by renewing their mind, they look younger.
คือหลายๆคนเนี่ยแค่เขาเปลี่ยนความคิดของเขาใหม่เขาก็ดูหน้าตาแบบอ่อนลงอ่ะ
They look more alive.
เขาดูมีชีวิตชีวามากขึ้นอ่ะ
You know, renewing our mind is a powerful thing.
การเปลี่ยนความคิดของเราให้ถูกต้องตามถ้อยคำเป็นสิ่งที่มีพลังมาก
Because the Bible says,
เพราะพระคัมภีร์บอกว่า
as we think in our heart,
คือในใจเราคิดยังไง
so our life becomes.
ชีวิตของเราก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับ
You know, so we, God has done a big work in our born-again spirit.
พระเจ้าได้ทำการงานที่ยิ่งใหญ่และสำคัญให้กับเราเสร็จแล้วคือในส่วนที่เป็น วิญญาณ
And those great things in store in us,
แล้วพระเจ้าก็ได้ใส่สิ่งที่มีพลังยิ่งใหญ่มากๆไว้ในวิญญาณของ เรา
we must let it affect our lives.
เราควรจะปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยสร้างผลกระทบกับความคิดและ จิตใจของเรา
See, and this scripture is talking about that.
นะครับ และพระคัมภีร์เองตรงนี้ก็ได้พูดเอาไว้ด้วย
You are a new man.
บอกว่าท่านเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนใหม่คือสวมสภาพใหม่ แล้ว
You have righteousness, you have holiness, you're new on the inside.
และในสภาพใหม่ตรงนี้เนี่ยคือมีความชอบธรรมมีความบริสุทธิ์ที่แท้จริงและคุณก็เป็นคนใหม่แล้วจริงๆอ่ะ
Now, how do we aff- it affect our life?
และเราจะให้สิ่งเหล่านี้มีผลกระทบกับชีวิตของเรายังไง
Or how does these things affect our lives?
สิ่งเหล่านี้จะมีผลกระทบกับชีวิตของเรายัง ไง
It says, renew your mind.
ก็คือเราต้องเปลี่ยนความคิดจิตใจของเราใหม่
I hope that you practice this truth in your life.
ผมก็หวังว่าคุณจะเอาความจริงนี้เนี่ยไปฝึกทำทุกๆวันในชีวิตนะครับ
And I'm telling you, when you do that, you will always have great testimonies.
และเมื่อคุณทำแบบนี้ทุกๆวันเป็นประจำนะครับคุณจะมีคำพยานที่ดีตลอดเวลา
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์
for I'm born again.
ที่ลูกบังเกิดใหม่ แล้ว
I'm made brand new.
และลูกเองก็เป็นคนใหม่แล้ว
Your presence, your power, your healing is on the inside of me.
การทรงสถิตของพระองค์และก็การรักษาโรคของพระองค์พลังของพระองค์ก็อยู่ใน ลูก
I have a new identity.
ลูกมีตัวตนใหม่เกิดขึ้นแล้ว
I receive this truth.
ลูกขอรับความจริงนี้
I acknowledge this identity.
ลูกยอมรับในตัวตนใหม่ นี้
And thank you, Holy Spirit,
และขอบคุณพระวิญญาณ บริสุทธิ์
for helping me
ที่พระองค์ช่วยลูก
to renew my mind
ที่จะทำให้ลูกเนี่ยเปลี่ยนความคิดของลูกได้ทุกวัน
and see this transformation affect every area of my life.
และได้เห็นการเปลี่ยนแปลงจากภายในส่งผลกระทบต่อ ทุกๆด้านของชีวิต
Father, I give you all the glory.
พระบิดาลูกถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์
Every good thing comes from you.
เพราะว่าสิ่งดีๆทั้งหมดนั้นมาจากพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Thank you for joining us.
ขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับเรา
God bless you and have a great day.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณนะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ